เหมือนจะเปิดหัวมาตรงนี้ก่อนเลยครับสำหรับกู๊ดพูฮะ ชิลครับผมลอรี่ คอเด็ด โอ้โหแล้ว killer จะรับบทเป็น The Spirit ฮะหรือรู้จักกันในนามของน้องรินนะผม แล้วตัวนี้เขาเช็คก่อนเลยครับผม ทายผล Lay-S ครับผมขอบคุณผู้กดไลค์ผู้ขีดดักๆนะฮะ แล้วเฟดไปก่อนครับผม หาอยู่ครับผมว่าเธออยู่ไหนกันนะ หาอยู่ตรงนี้เปิดกล่องไปก่อนครับเหมือนที่จะมีการฟาร์มของเกิดขึ้นนะ แล้วตัดมาตรงนี้คือไล่กันแล้วครับผมแล้วฟันเข้าหลังจิวไปก่อนหนึ่งทีนะข้างหลัง แล้วยังไงดีฮะสำหรับกอดทูฮะฉีกตัวเองฉีกตัวเองเพื่อจะมาเล่นในกระท่อมครับแล้วพับไม้แบบไม่คิดเลยฮะเพื่อ save ไปก่อนครับผม แล้วเหมือนกับว่า จะฉีกมาบริเวณแม้ทึบต่อครับผม วัดใจไปเลยครับแล้วตีลมคมกิบไปก่อนนะสำหรับลิน หลอกไฟครับผมจังหวะนี้ยังหลอกอยู่ฮะแต่ยังไม่ไม่มันมันไม่ถุยมันไม่ได้ผลนะผมเหมือนจะฉีกออกจังหวะอุ้ยจังหวะนี้ฉีก คิดดีหรือเปล่าครับฉีกแล้วยังยึกยักบริเวณหินตรงนี้ครับผมแล้วจะเข้ามาเพื่อจะโอ้โหเหมือนจะจะเฟกโดดครับผม เหมือนจะเฟกโดดแต่ มันไม่ทันนะ แล้วหนึ่งเครื่องติดไปครับผม ขอเด็ดก็ปั่นเนียนๆอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วเหมือนจะมีมีคนมาสมทบอีกสองครับผมระหว่างเจคและลอรี่ฮะแล้วเหมือนกับลอรี่จะฉีกตัวเองเพื่อจะไปช่วยตรงนั้นนะ จะไปช่วยจิวครับผม ตัดมาดูของมุม killer บ้างครับ ก็ยังโซนโซนอยู่แถวบริเวณรถแมคโครแถวนี้ฮะ แล้วตรงนี้เหมือนจะคุมเครื่องได้ประมาณสองเครื่องด้วยฮะบริเวณที่แขวนฮะ จะติดหลังกระท่อมแล้วด้านข้างแล้วเครื่องที่สองก็ติดเลยฮะ อืมเหมือนกับเดินเกมปั่นไฟไว้เหมือนกันครับผม สำหรับ Lay-S นะ แล้วตัดมาแต่ละที่เหมือนกับจะปล่อยให้เพื่อนห้อยตรงเตงไปก่อนครับ เหมือนจะปล่อยตรงนี้ไปก่อนนะฮะเพราะว่าลอรี่ก็ปั่นชิวๆไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮะ แล้วเจกับขอเด็ดก็เช่นเดียวกันครับผมกำลังจ้ำปั่นไฟกันอยู่บริเวณบ้านใหญ่ครับผม แล้วตัดมาตรงนี้คือจิวตกเฟสสองไปแล้วครับ แล้วยังไงลอรี่มีระแวงหรือเปล่าเหมือนเฟดมาเช็คหรือเปล่าใช่ครับผม killer เฟดมาเช็คแต่ไม่ถึงกับไล่ฮะ ไม่ถึงกับไล่ฮะ แต่มีการแบบวิ่ง step แบบ moonwalk มาครับผม เป็นการซื้อใจว่านิ่งหรือเปล่าฮะ แล้วเหมือนกับคอเด็ดจะฉีกตัวออกจากตรงนี้ไปครับผม แล้ว killer fade ไปเช็คบริเวณ hook นิดหน่อยฮะ ว่ามีใครมาช่วยหรือเปล่า แล้วตรงนี้เขาดึงกันแล้วผม แล้วฟันเข้าหลังหลังลอรี่ครับผม เหมือนกับแทงให้เพื่อนไปหนึ่งทีฮะ แล้วตรงนี้เครื่องที่สามก็ติดไปแล้วด้วย แล้วตรงนี้ยังไงครับ เหมือนจะปิดบัญชีจิวให้ได้ครับผม แล้ว fade ไล่จิวเลยหรือเปล่าฮะ แล้วเหมือนจังหวะนี้จะ fade ไล่จิวจริงด้วย แล้วอุ้ยตีลงไปก่อน แล้วก็ตีอีกทีล้มไปเลยฮะ แล้วยังไงจะไล่ลอรี่ต่อหรือเปล่า เหมือนกับไม่ไล่ฮะ เหมือนจะปิด เหมือนจะปิดจิวให้ได้ก่อนนะผม แล้วถ้าแขวนจิวครั้งนี้ก็จะ ถือว่าตุยเรียบร้อยไปเลยครับผม ตัดมาตรงนี้อีกทีคอเด็ดกับเจคมีหน้าที่ปั่นไฟจ้ำปั่นไฟอย่างเดียวเลย ตัดมาตรงนี้ยังชิวๆอยู่แต่รู้สึกตัดมาอีกทีคือวงแตกไปแล้วนะระหว่างระหว่างเจกับคอเด็ดนะครับผมแล้วเหมือนกับว่าเดินเพื่อจะเนียนๆไม่ให้ killer เห็นรอยเท้าครับสำหรับเจค ตัดมาที่ลอรี่คือเอ้าตรงนั้นคือเจ็บตัวไปแล้วนะสำหรับคอเด็ดนะครับผม เหมือนคอเด็ดจะโดนเล่นแล้วฮะ แล้ว โอ้โหแล้ววัดใจบริเวณหน้าไม้ครับมันพับไม่ทันนะ มันพับไม่ทันครับผม แล้วได้เฟสแรกของคอเด็ดไปเลยฮะ เหมือนกับ killer จะมาเช็คเครื่องบริเวณนี้เหมือนกันนะแล้วกระทืบเครื่องไปก่อนนะ ตัดมาอีกทีคือลอรี่ยังปั่นไฟเนียนๆอยู่แถวบริเวณแมคโครฮะ แล้วเหมือนกับว่าจะเห็นรอยเท้าลอรี่ครับผมแล้วลอรี่สับตีนแตกไปออกจังหวะนี้แล้วหลอกไฟแล้วหลอกเข้ามาเวน ขอบ map เหมือนซื้อใจหรือเปล่าครับเหมือนจะซื้อ เหมือนจะซื้อเฟสให้กับสำหรับคอเดตนะฮะตรงนี้ แล้วมันได้ผลด้วยครับผม แต่ถ้า killer แขวนตรงนี้ killer ก็จะคุมโซนได้สามเครื่องเป็นอย่างต่ำฮะ ตัดมาตรงนี้คือช่วยกันและกำลังทำการ regroup ฮะสำหรับเจคและ คอเดตนะครับผม แล้วเหมือนจะ regroup เสร็จด้วยครับผม เสร็จจริงๆฮะ แล้ว ลอรี่ห้อยตรงเตงตรงนี้ฮะตัดมาดูของมุม killer บ้างฮะ เหมือนกับว่าจะโซนเครื่องตรงนี้ด้วยครับผม แล้วก็เช็คบนเนินหน่อยฮะว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าแล้วมันไม่เนียนครับจังหวะนี้เจ๊กฮะ เหมือนกับ killer เขาจะเห็นด้วยหางตาครับผมว่าย่อๆเพื่อจะมาช่วยฮะแล้วเฟดไล่เจ๊กเลยฮะแล้วเหมือนอืมแล้วเหมือนเฟดมาจังหวะนี้อย่างแม่นฮะ แล้วล้มล้มไปหนึ่งแขวนอีกหนึ่งครับสถานการณ์ของ Lay-S ถือว่า แย่ครับตอนนี้ถือว่าแย่ครับ ว่าผมแย่ผมแย่แน่ๆฮะแล้วเหมือนกับ killer เขาเดินเช็คไล่เลยครับว่าใครมาแตะเครื่องฮะ มีแต่คอเด็ดเท่านั้นครับที่จะกอบกู้สถานและเช็คตู้ไปก่อนครับผมว่าเนียนตู้หรือเปล่าแล้วเหมือนกับหันกลับมาจะเห็นรอยเท้าครับลิน เหมือนจะยัดช่วยตรงนั้นนะแล้วช่วยกันสำเร็จครับผมสำหรับคอเด็ด แล้วเหมือนจะวิ่งแทงให้เพื่อนหนึ่งทีฮะสำหรับคอเด็ด แล้วยังไง killer จะไล่คอเด็ดหรือไล่ลอรี่ดีครับผม แล้วหลอกไฟไปก่อนหนึ่งทีฮะ ตัดมาดูของมุมลอรี่บ้างครับเหมือนเขาเขากลับมาไล่ลอรี่ครับผมแล้วหน้าขมำไปเลยฮะ แล้วคอเด็ด จะกู้วิกฤตนี้ยังไงฮะ แล้วคอเด็ดจะกู้วิกฤตนี้ยังไงแล้วสไลด์ไม้ไปทีโอ้โห แต่เหมือนสไลด์ไปโดนนะเมื่อกี้ แล้วเกมจะจบตรงนี้หรือเปล่าครับเอ้า แต่เจ้ากรรมครับผมลอรี่ดันมีลุกเองฮะแล้วดึงเจ๊กสำเร็จนะผม โอ้โหแล้วคอเด็ดตกเฟสสองไปเลยฮะ ตัดมามุมนี้ลอรี่เขาสุ่ม perk ได้ลุก perk ลุกเองฮะ ใครจะไปเชื่อครับผมเหมือนเกมจะจบแต่ยังยื้อต่อได้ฮะสำหรับ สำหรับทีม Lay-S ครับผม แล้วตรงนี้บอกเลยว่าเครื่องไม่เดินนะผม ตอนนี้ดึงกันช่วยกันสุดๆนะผม แล้วยังไงเหมือนกับเฟดมาเจอลอรี่ตรงนี้แล้วลอรี่เขามีประทัดครับผมแล้วลากมาลากตัวเองมาขอบ map ครับผม เพื่อจะซื้อเมื่อจะซื้อเฟดให้สำหรับคอเดตนะให้เจ๊เขาไปช่วยตรงนั้นนะผมแล้วหน้าคำมัมไปเลยครับตัดไปตรงนั้นคือเขาช่วยกันสำเร็จแล้วครับสำหรับเจ๊กับ คอเดตครับผม แล้วยังไงจะ regroup กันแล้วทำการ regroup กันครับผมแล้วลอรี่ถือว่าสู่ขิตไปเลยฮะ ถือว่าบูชายันไปเลยครับผม แล้วสองคนสองเครื่องฮะ แล้วสถานการณ์ตรงนี้ แล้วเขาอู้มาจ้าเอ๋พอดีแล้วตรงนี้ไม่มีไม้เล่นครับแล้วยังไงต้องแทงให้เพื่อนหรือเปล่าครับอุ้ยแต่มันแทงไม่ทันครับเจค อู้แล้วเจคตัดมาดูของมุมเจคมั่งฮะ แล้วเข้าหลังไปก่อนครับเจค โอ้สถานการณ์ของ Lay-S ถือว่าย่ำแย่ครับตอนนี้ แล้ว killer เขา fade ไล่เพื่อจะปิดเจคให้ได้เลยครับ ฉีกตัวเองเข้ามาบริเวณแมสสี่แถวก่อนแต่ข้างหน้าอุ้ยแต่เจ็ดสิบสองช็อตนี้อย่างสวยฮะ แต่ข้างหน้ายังมีไม้เล่นอยู่ครับผมเอายังไงดีจะพับหรือเปล่าแล้วพับไปครับอู้จังหวะเขาหลอกไฟมาตบมาเตียวข้างหลังนะผมสำหรับลิน แล้วเหมือนกับว่าแรงนาล็อกจะปิดเกมตรงนี้ได้ฮะ อย่างน้อยครับผมมีแน่ๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปิดสี่คนแล้วเหลือสองเครื่องครับผม แล้วแวะมากระทืบเครื่องอย่างใจเย็นไปก่อนฮะ แล้วเหมือนจะเฟดกลับไปหาคอเด็ดเพื่อจะปิดบัญชีตรงนั้นไปครับผม เหมือนจะแวะเก็บทุกแต้มฮะ เหมือนจะเช็คทุกแต้มครับจะเช็คเอาหมดทุกที่ฮะ ว่าเปไม้ไว้ตรงไหนบ้างจะไล่กระทืบให้หมดครับผมเพื่อจะเอา แต้มกระทืบไม้นะฮะ เก็บทุกเม็ดครับสำหรับแรงนาล็อกฮะ คือตอนนี้ทีม Lay-S คือคานกันหมดแล้วครับผม แล้วยังไงครับ killer จะตัดสินใจแขวนหรือเปล่า หรือว่าหาเซอร์ไม่เจอฮะ ย้ำอีกทีครับสำหรับการทายผลผู้ชนะเลิศ ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับผมแค่คอมเมนต์ทายผลแข่งขันเข้ามาครับว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์นะกติกาครับถ้าท่านเป็นผู้ติดตามเพจฉายเดี่ยวอยู่แล้วท่านกดไลค์กดแชร์ stream นี้ออกไปครับหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ครับผม หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับผม หนึ่งท่านสามารถทายผลมาได้หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นครับผมกติกาง่ายๆครับ ถ้าท่านเป็นผู้ติดตามเพจนี้อยู่แล้วฮะ คือติดตามเพจฉายเดี่ยวอยู่แล้วแค่กดไลค์กดแชร์ stream ออกไปครับผมแล้วทายผลเข้ามา ขอบคุณผู้กดติดตามมือชี้มือฉีหูขิงหูด่าครับผม แล้วเหมือนจะปิดเกมตรงนี้ได้อย่างไม่ยากครับผมสำหรับ RagnarokV ครับผม แล้วตุยไปเลยฮะสำหรับคอเด็ด เหมือนจะเฟดเพื่อจะเอาแต้มปิดท่อด้วยหรือเปล่าครับสำหรับลิน แล้วจบแมตช์ไปเลยครับผม เดี๋ยวมาทวนแต้มกันหน่อยฮะ เดี๋ยวมาขอทวนแต้มกันหน่อยครับสำหรับ Lay-S นะครับผม Survivor แต้มสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต้มเลือดนะครับ ต่ำสุดของ Sur อยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด แต้มเลือดนะครับ ส่วน Killer ครับได้แต้มไปไม่น้อยเลยครับ อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด แต้มเลือดครับผม
แคปยัง
ถามใคร
แคปละแคปละ
ถามใคร ถามใครครับ
ถามนุ่นถามนุ่น
โอเค